ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน
เนื่องด้วยในวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2568 นี้ ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เหตุจาก การรุกล้ำพื้นที่ อันเป็นอำนาจอธิปไตยของประเทศไทย ในหลายพื้นที่ได้แก่ ภูมะเขือ ช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย ช่องบก ปราสาทโดนตาล สัตตโสม
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงโบกสะบัด
ช่องจอม ช่องสายตะกู เขาพระวิหาร และพญายาว
อย่างเดียวได้เสียจน
ทำให้ทหารไทย
ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยิน
ต่อสู้ ด้วยความเสียสละ ยอมเสียเลือดเนื้อ และชีวิต
เสียงหัวใจกันและกัน
เพื่อนำมาสู่ อำนาจอธิปไตย
ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน
และบูรณภาพแห่งดินแดน ในนามของครู
กังวล
บุคลากรทางการศึกษา
ลูกหลาน
และนักเรียน
เห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน
โรงเรียนปัญญานฤมิต ขอสดุดีแด่ดวงวิญญาณ
เมื่อใดก็เมื่อนั้น
และวีรกรรม
สันติสุข คืน
ทหารกล้าทุกนาย บุคคลผู้เสียสละเลือดเนื้อ และชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ทำรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตย ศักดิ์ศรี และเกียรติภูมิของชายชาติทหาร เพื่อให้พวกเราได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขปลอดภัย และมีอิสรภาพ ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของท่าน เป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนทุกคน ยึดมั่นในหน้าที่ มีความรักชาติ หวงแหน และร่วมกันทำรงรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินไทย การจากไปของท่านทั้งหลายคือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เพื่อปกป้องบ้านเมือง เป็นเกียรติประวัติแก่ท่าน และวงศ์ตระกูล พวกเราจะจดจำวีรบุรุษทหารกล้า ไว้ในใจตราบนานเท่านาน ด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญองอาจ เด็ดเดี่ยวมั่นคงในครั้งนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้าทุกท่าน ทรงสถิตณสวงสวรรค์ และ ได้รับเกียรติยศ อันสูงสุด จากชาวไทยตราบชั่วนิรันดร์
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเดียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย